ที่โรงเรียนอ่ะว่าใช่
อะไรนะ
เฮ้ยแล้วใครมาลงกับกูวะเนี่ยสัตว์
สัตว์ที่เหี้ย
เฮ้ยตัวเดียวเฮ้ยสองมันรอดมาสอง
มันเอาอ่ะ
เอาอ่ะมันเอาอ่ะ
ตัวเดียวแล้ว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 
ลงหลังคาบ้านละ
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันกำลังกลับมามันกำลังเฮ้ยมันทำพี่อะไรวะน่ะ
ต้องผมเป็นรถสองคัน
พี่เกณฑ์
เออ
ใต้บ้านพี่เอาหนึ่งนะ
เออได้ละ
มาแล้วไอ้เหี้ยตัวขยันพูดอีกตัวหนึ่งมาละ
คุยเลย
เอาเด็
อะไรวะเนี่ย
ห้าวนัก
นี่อ่ะ
พี่อันนี้โจทย์พี่เหรอ
ห้าวนักไอ้สัตว์
กูก็ไม่รู้ว่าลงเกม
เฮ้ยโอ้โหคือล็อตขึ้น
คนมันเยอะไงคนมันเยอะเราไม่ได้ขึ้น
แสบมากนะยู
ใส่ใจได้แค่มอง
ว่าลงเกม จี้
เอออยู่วันนี้ไม่ไปถ่ายตลกเหรอ
ไม่อันนั้นพาร์ทไทม์ครับผม
อาชีพเสริม
สัตว์
เสริม
พาร์ทไทม์รวยซะด้วยเหี้ยกลับไปพาร์ทไทม์เถอะอย่าแข่งเลย ไปเว้ย ใครมึงขับหัวละ
เฮ้ยที่วงล่างโอ้โห กูบอกเลยสะพานเราอ่ะไม่ต้องข้าม
แหลกจัดเลย
เฮ้ยเราก็ข้ามก่อนดิ
ไปดิรีบไปเฮ้ยรีบไปรีบไป
เดี๋ยวไม่ได้ข้าม
เร็ว
มีรถไหม
มี
ต้องผมสองคันเลย
ไปเร็ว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  แต่กูมูฟก่อนละ ไอเล่นอีกเฮียกูไม่ได้มาสองเกมมะเนี่ย
เกมเนี้ยส่งกูน่าจะไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้กูตะโกนใส่เขาไปแรง
ครับ
พวกกูโดนตามล่าละอย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีรถร้อยใครไม่ไปกูไปแล้วนะ
แม่งกดแม่งบอกเพื่อนแล้วเยี่ยกีแม่งด่ากู
เฮ้ยตรงนี้
มึงป่วยจัดเลยนะ
ตรงนี้มีรถสองคันเฮ้ยใครเจอแม็กดำเก็บมาให้ด้วยเดี๋ยวขับรถไปรับเรียงคน
พี่
แกอ๋อคือพี่มีแม็กดำจ้ะ
ใช่พี่มีแม็กดำพี่แม็กดำ
งั้นพี่มีสิทธิ์ได้ขึ้นรถผม
พี่มีแม็กดำจริงจริงจริงไม่โกหกมา
เป็ดมีหน้าปืนพี่ขึ้นรถด้วยได้ไหมมีหน้าปืนนะ
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้วเป็ด
ขอแม็กดำไม่ดำ
นี่เลย drop เลย drop เลย drop อยู่หน้าบ้านเลยมีจริงๆมีของจริงมีของจริงพี่ของจริงอยู่แล้วน้องชาย โอ้พี่ไม่มีมาโกหกน้องหรอก น้องชายโอเคโอเคขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเว้ยไปเว้ย
ยังหน้าปืนอยู่อะไรฮะ
นั่งได้คนเดียวนั่งได้คนเดียวนั่งได้คนเดียว
ใครมีอะไรใครมีอะไรผมมีอะไรเปล่า
ไม่ใครมีแม็กดำไหม
ไม่มีวิ่ง
ใครมีแม็กดำไหม
เฮ้ยกู drop ไปแล้วมึงเก็บไปยังไงเป็ด
เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
เฮ้ย
เป็ดเราตัดยางมาให้หมดเลยเป็ด
ไม่มีใครไม่มีใครมีแม็กดำเลยใช่ป่ะกูไปเลย
แม็กดำ
ไม่
กูไปเลย
ไม่
ไอ้โฟก
กูมีรถกูมีรถอนุเคราะห์อนุเคราะห์
ไอ้โฟก
ได้
ว่าไงเพื่อนว่า
เป็ด
ทีมงานยากจนนะครับผมใครฮะ
เราเปลี่ยนใจทันปะวะไอ้เป็ดมันตายคนแรก2เกมละ
ผมครับ
ไอ้จอดนี่เป็ดจอดคันนี้รถ
เออกูไปมึงดีกว่ากูไปมึงดีกว่าโฟกไอ้เหี้ย ไปมึงดีกว่าไอ้โฟกไอ้เหี้ย
ไอ้มีรถอีกคันนึง
ผมน้องชายพี่ไง
อายุมาอายุมา อายุมีรถใช่ปะ
ตามโค้ชมันห่างๆแล้วกัน
รถคันนึงได้มีรถคันนึง
ถ้ามันน็อกคือปล่อย
ก่อนไม่ยิงไม่งั้นกูโดดลงเลยนะยอมน็อกกับบอย
ถ้ามันน็อกคือปล่อย เฮ้ยใครมี cheek pad บ้างเก็บมาให้ด้วยดิ cheek pad อ่ะ
เฮ้ยเอาด้วยหนึ่งอันเอาด้วยหนึ่งอันเฮ้ยบอย buggy ซ้ายมือว่ะเพื่อนจอดให้กูดิ
ไอ้โฟม first aid เดียวปะ
first aid กูสอง
โอ้
ผมมีหก
แบ่งพี่หน่อย
โทษที
เฮ้ยใครมีหกอ่ะมาขึ้นรถกูได้นะ
ผมมีหก
ขึ้นรถกูได้ไหมแม่
เฮ้ยพี่ขาดคุณแปดว่ะ
อยากได้ cheek pad อ่ะใครมีปะ
อันนี้เราจะดักสะพานใช่ไหม
เฮ้ยเคลียร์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 
เอาว่ะดักแมนเคลียร์ว่ะ
20 ดาวครับ
สะพานเคลียร์สะพานเคลียร์
ได้เลยน้องชาย
อะไรกันครับเนี่ยรถกูเป็นอะไรเฮ้ยรถคว่ำเฮ้ยไม่คว่ำแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮียเป็ดบอกขาดคูณ8กูเห็นแล้วคูณ8ลงข้างน้ำ
สะพานเคลียร์นะสะพานเคลียร์
เก็บเลยเฮ้ยเฮ้ยคูณ6ใครป้าคูณ6อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอเป็ดมันไปเรือคนเดียวไอ้บอยมันหลอกเราไอ้บอย
สะพานเคลียร์สะพานเคลียร์
สะพานเคลียร์ตัวเองไปเรือไอ้บอย
โอ้อย่างเฮีย
สะพานเคลียร์
สายบ้านสายบ้านไอ้พวก
เออยิงเรือไปดิ
สายแม่ไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย
กูต้องรอด
กูดูอยู่ทำไมมันแปลก
ไม่แล้วสรุปคือยังไง
เกมนี้กูต้องรอด
เราข้ามได้ไหมเนี่ย
ไปครับได้สะพานเคลียร์
คูณ6ใครเอาเป้าคูณ6ใครเอาเป้า
เอาข้ามเลยไหมเนี่ย ข้ามเลยไหมเนี่ย
ไอเมย์มาไอเมย์เอา first aid พี่เมย์สองอันสองอันก็พอ
ข้ามแล้วก็ได้ข้ามแล้วก็ได้
กูอยู่หลังมึงเพื่อน
ไปอยู่
เฮ้ยมึงไม่ได้กูดิมึงไม่ได้กูฟ้องมึงไม่ได้กู
จ้า
ยัดไม่80คนไม่ตายเลยสัตว์
ไม่มีคนไม่มีคน
ดักนี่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  เดี๋ยวพี่ทำตัวเป็นชาวประมงนะ
ดักเหรอดักสะพานเหรอ
ผมดักน้ำเดี๋ยวผม
ได้อยู่แล้วพี่อยู่โค้งแรกเลย
คนแรกก็ไปคนแรกนะพี่
โอ้โหยากกูบอกเลยคนละ8คิวต้องมีว่ะพี่บอกเลยเมย์ ปล่อยพวก
ไอ้เหี้ย
โบราณเวลาเราเลี้ยงหมาเราต้องเดินนำหมาเข้าใจป่ะอย่าให้หมานำไม่งั้นหมามันไม่ฟังเรา
เฮ้ยไปอยู่เราไปท่าสะพานกัน
ข้างในมีคูณ6อยู่
ผมมีแล้ว
กลับไปนำดีกว่า
พี่โพี่เอารถติดตัวไปด้วยนะ
จะให้พี่เล่นตรงไหนไปตรงนี้เหรอมาสามเหรอ
ใช่ใช่แถวเนี้ยเดี๋ยวผมพอมันมาผมบอก
เองไม่ ไปสักหน่อย
โอเคเก็ตได้ได้
เฮ้ยรถข้างหลังพวกมึงอ่ะปล่อยไว้นะเว้ยปล่อยไว้ให้มันเหมือนไม่มีคน
เพื่อมันขับไปแบบที่ผมบอกพี่จะได้ขับดักมัน
แต่มึงว่าคนจะไม่รู้จริงเหรอวะไอสัตว์คัตตอมมึงว่าเขาจะไม่ติดทนายเหรอวะ ไอ้เหี้ย
ก็มาดิกูชาวประมงเฮ้ยพี่โฟนไปแล้วเร็ว
ได้
มันไปอย่างงี้มาอย่างงี้
ได้จับไปดิเฮ้ยขอกำลังเสริมคนนึงดิ ตรงกูนี่มันเลย
ควายเก่งนักเก่งนักก็เล่นสองคนดิเหี้ย
เฮ้ยเราทีเดียวกัน
อ๋อโอเค กูพวกกูไม่เก่งเว้ยพวกกูดักสะพานเว้ยเหี้ย
เดี๋ยวมันขับอย่างงี้เดี๋ยวพี่คือมันไม่ไปทางทันพี่เว้ยพี่ไปตรงริมผาพี่ก็เห็นแม่งเอง
จัดไปทีไอ้น้องชายเดี๋ยวพี่สอยหัวเอง ตกปลาหน่อยเว้ยตกเบ็ดนานแล้ว
พี่เห็นยังอยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลยเดี๋ยวพี่ไปแล้วพี่ซูมเห็นเลย
โอเคครับ
อ๋อเมย์อยู่เมย์จะดักกล่องใกล้ปะ
ใช่ใช่ผมจะ
เดี๋ยวพี่ cover ตรงนี้ให้
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ให้มันที่พี่ผมยิง
เอ้ตกมันตกมัน เดี๋ยวมันรอด
เฮ้ยมันตัวเดียวยังว่ะไอ้เหี้ย
เออมันตกมันไปเถอะ
เออฟาร์มไปอยู่ฟาร์มเลย
ไม่ฟาร์มไม่รวยแล้ว
อยู่
เฮ้ยแล้วมาแล้ว
รถมาพี่
โอเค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 
มา
เลี้ยวเข้ามานี่ดิน้องรัก
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยมันหลุดไปได้ไงวะ เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย เฮียอะไรวะน่ะเย็นแม่
คือผมเห็น
รถใสรถใส
รถมันวับไปวับมาวับไปวับมาอยู่งั้นอ่ะ
โอ้เกือบไม่ตาย
เฮียรถพังงั้นใครจะมาต่ออ่ะ
กูเสียวสะพานเฮียนี่แม่งขับมาตุยหลังมากูดูหลังให้ก่อนดีกว่า
โอ้ตมเราแบบเกือบแย่แล้วเกือบไม่มีความน่าเชื่อถือ
ไอ้เหี้ยมันวับไปวับมารถอ่ะ
มันมีของแล้วป่ะมันมี cheek pad ป่ะตัวนั้นนะ
มีพี่
พี่โฟพี่ข้ามมาอย่าง
อ๋อขอ cheek pad นะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอา cheek pad ก่อน
โอเค
มันร้องไห้
โอ้โหอยู่พี่ยืมรถแป๊บ
ได้มีแม็ก
ที่ให้มัน2 เมตร
มีรถเรือคันหนึ่ง
ได้เหรอเขาอยู่บนเรือนิ่งๆ
เราต้องทำการเก็บกวาด
ขับดิพี่ยิงสอยเลย
อ้าวเหรอ
ได้ตัวเดียวแต่แค่ตัวเดียวนะ
เก็บกวาดก่อน
เฮ้ยไอ้โง่
เก็บกวาดรถเก็บกวาดรถลงไป
กูเป็นชาวประมงดีกว่า
ไงบอย
เป็นด้วย
เดี๋ยวฟันก็หาย
จัดการเก็บกวาดรถพี่บอย
ถือว่าดีถือว่าดี
เออ
เฮ้ยกระสุนทองหมดว่ะใครมีปะ
กว่า
หรอแบ่งสุนทองไงดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันวาร์ปกิน
เฮ้ยแบ่งสุนทองไงดิ
แบ่งแล้วแบ่งดรอปแล้วพี่40 นัด
ยาวๆลง
ผมว่า
รู้สึกหวงๆมากเลยตอนนี้
ชาวประมงยาวแล้วกูอ่ะ
เฮ้ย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 
ไม่เห็นใครเลยว่ะ
มีคนอยากเล่นกับเราเมย์
เฮ้ย
กล่องหลุด
งั้นกูขึ้นไปเล่นบนเสาไฟดีกว่าทางนี้
หมุนเป็นลูกข่างเลยรถคันนี้
แต่ตรงพี่แบบไม่เห็นเรือด้วยไม่เห็นเรือจอดเลย
มันมีเรืออยู่หน้าผมมา2 ลำพี่ที่แบบมันเกยตื้นไว้อยู่อ่ะมันใช้ได้อ่ะมันชนใช้ได้
โอเคโอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยมีคนดูตัวว่ายน้ำตัวอะไรปะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงอ่ะ
ผมดูอยู่พี่ผมดูฝั่งเนี้ยผมไม่ดูฝั่งขวา
เออกินดูหน่อย
ขึ้นได้ปะวะคุณผู้ชม
ไม่กูไม่ได้มาดูนะกูมาฟาร์ม
โอ้
โอเค
ต้องดูเพราะว่ายังไงมันก็ต้องไอ้นี่เว้ย
กูขอเก็บของพวกมึงรวยกันแล้วอ่ะกูไม่ได้ฟาร์มคุยเลย
คือถ้าชื่อเดิมๆขึ้นเรื่อยๆแปลว่าชัดแล้วแม่ง stream snipe เราไปข้ามสะพานขวา เฮีย
ได้อยู่ว่ะได้อยู่
ต้องเล่นดึกมาที่
ปีนได้อยู่ปีนได้อยู่
หน้าดีๆก็ดีอยู่แล้วอยู่ก็ไปเพิ่มรูให้หน้า
กลายเป็นหน้าอะไรพี่
หน้าหี
โอ้โหเรียบร้อย
โห70 คน เอาจริงเอาดิ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อยู่โซนขวาปะ
สะดุ้งเสียงตกสะเดียงสะดุ้งเสียงใคร
อะไรเสดียงอะไรนะเสดียงอะไร
เสียงอะไรวะเสียงอายุอ่ะไม่สะดุ้งเลย มันดังมันกระทืบแบบโอ้โห ไอ้สักกูลดเสียงมึงก่อนเลยไอ้เหี้ยเกือบตกสะพานเมื่อกี้ ไอ้สัตว์สะดุ้ง
ไอ้ต้องกูมีรถเหลือคันหนึ่งเลยนะ
ลดเสียงก่อน
ตรงหน้าเราแม่งโคตร fucking clear เลยว่ะพี่ชาย
กูว่ามันไปขวาแน่เลยว่ะมันเป็นหนักโซนแบบ
ก็มันจะติดทางไหนมันก็ไปทางนู้นหมดแหละไอ้เหี้ยใครจะมาโอ้โห
แล้วใครจะมานี่ใช่ใช่ ใครจะมา
แม่งผ่านมาแค่คันเดียวแบบคนเดียวเลยคือแม่งเป็นแบบ คือเป็นคนที่แบบรู้เลยอ่ะแม่งไม่ได้ตะไหนแน่ๆ
อันนี้เรียกว่าโปร่งใสโปร่งใส
โปร่งใส ขับมาตัวเดียวเลย
เย้ใส่ใจนี่แค่มอง ใส่มองได้แค่ใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะซิกแซก
นี่ นี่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 
นี่ไหนไหนไหน
เ
ฮ้ยเอาใช่เหรอ อ๋อ เอาเลยปะขับไปดักเลยปะ
เฮ้ยผมใจเย็นพี่
คือพี่ว่านะเว้ยเราดันแบบนี้ก่อนปะเราดันไปเราไม่ดักสะพานเราดักทางนี้ปะ
อะไรนะ
ปล่อยสะพาน
เราปล่อยสะพานใช่ไหมพี่บอย
ปล่อยหมาเข้าเดี๋ยวปะ
ปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยว
ไอ้ที่
ปล่อยเขาข้ามสะพาน
หมามันเห็นมีเจ้าของมันไม่มาหรอก
ใช่บอยนั่นแหละพี่
เข้าวงเดี๋ยว
เข้าวงเดี๋ยวเว้ย
มาน้องพี่ปล่อยให้แล้วน้อง
เราจะ
โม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  ข้ามมาข้ามมาโมโมโม
ใช่พี่บอยนั่นแหละเอ้ยนี่ไม่ดักแล้วสะพานน่ะไปพี่เราเล่นกลางวงเนี่ย อันไหนน่าจะดีที่สุดแล้วว่ะ
สรุปกลางวงไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์
เฮ้ยเรารีบขับกลับไปเร็วผมแม่งมา ไปยัง หลอกมันหลอกมัน
ยัง อยู่
พี่บอยแม่งทันด้วยนะ เฮ้ยมายัง โดนหลอกไอ้โง่อีกแล้วว่ามายังมันไม่มาว่ะพี่แม่งไปสะพานทั้งหมดจริง
ทะเลเงียบจัด ไม่มีแล้ว
คือไปสะพานขวาก็โดนอีกที่หนึ่งดักดีเนี่ยโอ้ชาร์เปอร์ซัดพังเลยน่ะ คือโซนกูไม่มีใครเลยเนี่ยแม่งไปสะพานนู้นหมดเลยชาร์เปอร์ซัดมันเลยน่ะซัดยิ้มเลย
เวลามันมาชนมันชนเต็มลำนะเว้ย4 คน
เฮ้ยมีเรือมาว่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้เป็ด mark 3 mark 3กูสแกนให้
เฮ้ยผมไม่มี
มันจอดว่ะมันจอดถอยว่ะ
ฟัง
สแกน
สองคนมันอยู่นิ่งๆว่ะมันกำลังมันนิ่งว่ะมันเหมือนมันดูอะไรสักอย่างว่ะ มันนิ่งจริงๆมันนิ่งจริง
ๆรอยเหี้ยเปิดแถบอยู่แถบแถบ
กูเห็นคำนึงนะกูเห็นหนึ่งลำว่ะประมาณ2 คนบวก มาแล้วมาแล้วมาแล้วขับอย่างนี้ขับอย่างนี้
เฮ้ยต้องมีคนไปดักเขาอ่ะพี่ไม่มีรถ
สามคนสามคน
พี่กินเอาดิ
เออกูเป็นไรอ่ะ
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ก็เสียสตาร์ไม่ติดเลยอ่ะ
อ้าวแปลกแล้วพี่เป็นไรอ่ะ
อุ้ยเต็มที่เลยว่ะ
ทำไมพี่รถเป็นไร
ใช่ใช่
เฮ้ยห้าคนเหรอวะ มันดู
เฮ้ย
มันจะเฮ้ยมันจะขึ้นหาดนี้มันจะขึ้นมาหาดนี้มันจะขึ้นหาดนี้
ต้อง
คือไอ้ผมไม่มีรถผมไปดักไม่ได้อ่ะแล้วพี่กินรถเจ๊งไปแล้ว
กูตก
แล้วรถมาชนรถ
กูตกแล้วกูตกแล้ว
ได้ผมไปชนให้
กูตกแล้ว
เออไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เอาเหี้ยน้ำมันหมดไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นด้วย
กูต้องไปชนเองทั้งนั้น
มีไม่มีรถอยู่นี่มีรถอยู่นี่อยู่มาสี่พี่หน้าบ้านเลย
เอาดิพี่โฟกอย่าให้มันผ่านมาได้
โอ้รถกูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่นึง
ไอ้บอยมาเต็มแรงเลยเพื่อนอัดมาข้างรถ
อัดอยู่อัดอยู่
โอ้โหเย็ดแม่
โอ้โห
เรือแม่งก็ส่งพิศวะ
โอ้โห
เฮ้ยยัง
โห
มันขึ้นฝั่งยังพี่โฟก
เฮ้ยมันมาสองแล้วมันมาสองแล้ว
เลสสปาเฮ้ยใจแถวนี้เริ่มมีเสียงแล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เออตัวเมโดแล้วตัวเมโดแล้ว
นี่อย่างนี้พี่มาขีดผมมาขีดผม
สเปรย์เลยว่ะคนดู
มาขีดผม
ไอ้บุรีรัมย์มาแล้วบุรีรัมย์มาแล้วบุรีรัมย์ชัปเปอร์มาใกล้แล้ว
เฮ้ยบุรีรัมย์ตายหนึ่งเว้ยแมวอ่ะ
ไม่ขับรถไปชนเลยได้ป่าวะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงว่ะเย้ย
ตอนนี้โอ้โหเขาเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ตั้งไม่บีจริงๆไอ้เหี้ยไป
ไอ้เขานี้เยอะจัด
หลายตัวนะหลายตัวนะกูเห็นต่ำสองตัวนะ
ไอ้โบ mark สองมา mark สอง
mark สองไหนวะสอง
ถ้าเราอยู่ mark สองอะคือหล่อมเลยดักดักดัก
ได้ชอบเลยอ้าว
บุรีรัมย์แอบดูเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่เหรอมาดิดูมากูดูกลับมาดิ มาละ
ใครอะอ๋อพี่กินอยู่นี่ใช่ปะพี่กินอยู่นี่ใช่ปะงั้นเดี๋ยวผมอยู่กับไอ้โบพี่ดักเส้นนี้ไว้เดี๋ยวเขาต้องมาที่แถวนี้
โอเคโอเคโอเค เอารถไป save ก่อน
โบกูมาโบกูมา
ไม่เห็นตัวว่ะ
กูโดนยิงไอ้โบกูโดนยิง
นะมีรถขับมาแถวนี้แล้วเป็ด
นี่มาสี่มากินมาสี่
มึงมีคุณแปดยังอ่ะ
มีแล้ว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 
กูอยู่กับมึงเก
กูเจอวีรัมแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้มึงเหมือนมีรถมาจอด
กำเหลืองกูกำเหลืองกูวีรัมอ่ะ
โอ้โหยิงข้างล่าง
โอ้ใช่
ใช่ป่ะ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 
ไอ้โบมันยิงกูมีคนยิงกู
กูว่าใช่กูเชื่อ
แถว
ขาว
แถวมาขีดผมเนี่ยมันมีเสียงเว้ย
เออไอ้นี่คือพี่ได้ยินเสียงรถไม่ดับเครื่องมา
มาละ ไปบ้านหน้าเราไม่มีคนเหรอโบ
บ้านห้ามีว่าบ้านห้ามีคนป่ะ
มันมีคนยิงนะพี่
ไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามีคนนะ
มีคนเหรอ
เสียงอ่ะมันมี
ตัวเดียวเปล่าตัวเดียวเปล่าโถมเปล่า
กูว่ามันจะข้ามสะพานเว้ยไอ้โฟกกูเองสะพานเว้ย
โถมเปล่าโถมเปล่าบ้านห้าโถมเปล่า
มันอาจจะทะลุไปก็ได้
เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
มาดิมาดิไอเมไอเมไอเม
บ้านห้าโถมเหรอโถมเหรอ
เออโถมโถม
เอาขึ้นรถมาหนึ่งขึ้นรถมาหนึ่ง
มากความมาก
โอ้ยอย่างโลกอย่างโลกอย่างโลก
เป็นแรกเข้ากับบ้านกูเลย บ้านอีเคีย
เอากูอยู่รถแล้ว
บ้านมาห้าเป็นไงโบ
บ้านห้ามีพี่มีแต่ว่าแต่ล่อให้ผมยิงน็อกได้นะ
จะเอาเปล่าเอาละเอาละเอาละได้กิน
พี่กิน
อะไรวะ
มี
กูมาแล้ว
พี่โฟกรับพี่โฟกรับผมด้วยนะ
ได้
โอ้โหต้องเผ็ดต้องเผ็ดที่ผมต้องเผ็ดต้องเผ็ดที่ผม
เฮ้ยบุรีรัมย์ตายอีกบุรีรัมย์ตายอีก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้บ้านผมเคลียร์ไว้พี่บอยมีคนแปดด้วย
มันหกไปเยอะ
บ้านนี้ไม่ได้เคลียร์
มันหกไปเยอะมันหกไปเยอะมาช้ากูหน่อยเพื่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปพี่โอ้โหเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยปิดทางเข้าประตู
ต้องเผ็ดต้องเผ็ดเจ็บเจ็บต้องเผ็ดเจ็บเจ็บเจ็บ
ห้องลึกเหรอห้องลึกไม่เห็นใคร
หมดแล้ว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 
เคลียร์เคลียร์
ในเฮดในเฮดล็อกอยู่เฮดชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นสองไม่ชั้นสอง
เราสนจัด
โอ้ยขวายิงกู
ขวาบนยิงเบ้าขวาบนยิงเบ้า
บ้านนี้มีมาร์คห้ามาร์คห้ามาร์คห้ามีคนมาร์คห้ามาร์คห้า
มองเลย
ไม่มีใครเล่นบ้านใกล้รับหน่อยหรอพวกมึงไปกระจุกเฮียตรงกัน5 คนเฮ้ย
เคลียร์บ้านพี่เคลียร์บ้าน
เกี่ยวบ้านเกี่ยวบ้านเกี่ยวบ้านเดี๋ยวผมเล่นบ้านใกล้ผมเล่นบ้านใกล้เอง
คนเดียวไม่พอคนเดียวไม่พอ
ผมเล่นกับพี่เป็ด
พอพอพี่พอ
สองคนไอสัตว์อย่าเถียง
ขอม่วงหน่อยขอม่วงหน่อย
มีลองเช็คดูเช็คสอบอ่ะ
เห็นชั้นสองเหรอเห็นชั้นสองเหรอ
ใช่ใช่พี่ชั้นสองแล้ว
ฟังใครไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เห็นเลยวะนิ่งเลยวะ
ไอสัตว์แล้วกูชาร์จบ้านนี้คนเดียวแล้วกูตายที่ทำไงเนี่ยไอสัตว์ไม่ได้เล่นต่อเลยเหรอเอาเราเข้าบ้านก่อน
แข่งอะไรแข่งอะไรครับนี่อ๋อแข่งThailand Series ครับผม Thailand Series Custom Tournament EP 1ครับเฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะไปเล่นบ้านบางหนึ่งด้วยไหมแล้วกักไหมกักไหม
ไม่ต้องกักเป็ดเดี๋ยววงหนี
โอเคพี่ชายกัก
เก็บรถก่อนเก็บรถก่อน
คือเราไปกักเราไปกักรุ่นหกเงี้ยแล้วปล่อยพี่
ไม่
คนเดียวอะไรเงี้ย
เราจะให้เขาชนนี้แล้วให้เราเขาข้ามมาหาเราเขาจะเป็นหมูในอวยให้เราน้องชาย
จัดไปอุ้ยโอ้โหมันไม่ลุกไปชายพี่ชนเขาเลยดีกว่าง่ายกว่า
คุณแปดเหลือ
กูหาตัวยิงเราไม่เจอไวโบ
เฮ้ยบอลสวย
รถใต้บ้านกู3 คันแล้วนะกูหันเผาออกมาเลย3 คัน
ไอ้ที่นี่มันยิงกูไอ้สัตว์
เฮ้ยตอนที่เราข้ามมาตรงหมูแล้วบ้านเรามันมีนะเว้ยตอนที่เราขับมา
ใครคุณแปดไหมครับ
ไปแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วเป็ดบนเขา
เดี๋ยวเราพี่ชายได้เสียงมาละผมรอซัดหน้ามันอยู่
รู้สึกซีดบ้างไหมไอ้สัตว์โดนเข้าไปเม็ดเนี้ยฮึซิด
บนเขาคือใครไม่รู้นายอนทีเฮดมันไม่ใช่เป้าหมายเราอะ
เป้าหมายเราอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัตว์
เออ
กูนี่
ชนเลยไหมล่ะ
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วเป้าหมาย
เฮ้ยกลับบ้านเก่าเราได้ยังไง
เป้าหมายเนาะ
ไหนวะ
เรียบร้อย
เอออยากกลับไปเล่นบ้านเก่าเลยว่ะ
เฮ้ยเป้าหมายหัวแตกเป้าหมายหัวแตก
บ้านนี้แหละสวยแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนี้เป้าหมายอยู่ตรงมาร์คสองหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนั้นยิงด้วยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยแต่ข้างบนมันกดเราได้นี่หว่า
เข้าบ้านแดงเข้าบ้านแดง
จังหวะ
เฮ้ยกูไปเล่นบนเขาได้เหรอวะ
ไอ้บ้านเรายังไม่มีคนนะเว้ยบ้านมาโคกอ่ะ
จะได้ไหมล่ะพี่
บ้านได้ก็ดีอ่ะ
บ้านไหน
บ้านมาหกอ่ะ เออไปบ้านไปมาหกก่อนนะ
หืม จ่ายแล้วครับหักบัตร
ต่อด้านน็อกต่อด้านแตก
แตกไป3แล้ว
ไอ้สัตว์รถหายเหี้ย รถหายสัตว์
อะไร
พี่รถได้มา
เฮ้ยโอ้ย
ข้ามเราข้ามเราข้ามเรา นี่มากูมาตรงข้ามเรา
พวกมึงมีรถกี่คันโอ้โหเย็ดแม่ขี้
ขี้อะไรพี่
มันยิงจากบ้านแดงมันยิงจากบ้านแดง
ไอ้เมย์
ผมรออยู่ที่ผมรออยู่หลังบ้านเรา
ไปวิ่งวิ่งวิ่งลงเลย
ตรงไหนพี่
เฮ้ยมันจะยิงกูมันยิงกูมึง cover ได้ป่ะมันจะยิงกู
กูขอไม่กูขอไม่กูขอไม่
ได้ก็ได้
เออ เฮ้ยเนี่ยมันยิงกูอยู่เดียวเฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นวะ
ครบอยู่ครบอยู่
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ
ครบอยู่ครบอยู่
ตัดหัวขาดไปดิ
ข้างหลังเรามองยังอ่ะเป็ดข้างหลังเราอ่ะมาหกอ่ะ
ผมมองให้แล้วเมื่อกี้ไม่มีคนพี่
โอเค
เอ้ยเด้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เป็ดไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ย มึงตกใจเหี้ยอะไร
โอเค
แล้วผมไม่ได้เติมตะขอไป
มันมีคนเจอผม
ทิ้งไปเลย
ปืนโม่เนี่ย
เห็นสโมกเกิดอ่ะน่าจะมีนะ
เฮ้ยมาผม
เฮ้ยมาสามสองตัวมาสามสองตัวมาสี่สองตัว
หัวแตกหัวแตกจะตายจะตาย
ซ้ำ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 
เฮ้ยหัวน้องได้หัวน้องได้
มาซ้ำจะน็อกมาซ้ำจะน็อก
น้องน้องน้องต้นไม้น้อง
เก๋สวย
เฮ้ย smoke mark ผม mark ห้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่บอยมันจะข้ามมันจะข้ามพี่บอย
ได้ดิ
เฮ้ยซ้าย เข้าบ้านเข้าหัวไปแล้วนึงโอ้โหไม่น็อกวะ บ้านหลังนี้มันต้องข้ามมันต้องข้าม มันต้องข้ามถนนมันต้องข้ามถนน
โอเคโอเคโอเค
อ่ะกูช่วยอีกแรงนึงกูช่วยอีกแรงนึงกูเห็นกูเห็น
อย่าทำให้ทำให้ เห็นตัวเดียวนะไอ้ตัวซ้ายอ่ะ
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ตายเลย
อ่า
พี่กิน
เฮ้ยเหลือ10 คนเองเอ้ย11 11
ได้
เฮ้ยต่อ
ไอ้บ้านมาสี่บ้านมาสี่ไม่หมดเด็ดไม่หรอบ้านมาสี่อ่ะ
อ้าวมันผมดูไปไม่มี
อะไรนะไอ้ตองอะไรนะ
ตอนมันมองผมตอนมองผม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เราพี่
มาสี่สองตัว
พี่ผมบ้านเขาเราเยอะอยู่
โอ้โหวงเราสวยจัดวงเราล้อมจัดเลยกูบอกเลย
มาสี่สองตัวมาสี่สองตัว
มาสี่สองตัวเออกูบอก ว่าอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้มันข้ามไม่ได้แล้วมันข้ามไม่ได้แล้วมันข้ามไม่ได้แน่นอน
ก็ระเบิดใส่ใครวะ
ระเบิดใส่เห็ดหรอวะคิดว่ามันคิดว่าเห็ดยังไม่ตาย
อ๋อ เรียกมาหลังบ้านเอาหลังบ้านเอาหลังบ้าน
อย่ามาตอนนั้นข้ามเลย
วัดสุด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 เน้นปากกู
พี่มาดูข้างหน้าให้ไงมาดูข้างหน้าให้ก่อน
เดี๋ยวพี่ข้างบนมีพวกน้องตองอยู่ เอาไม่เลยดีกว่าไหมพี่
เฮ้ยตรงนี้มีเสียงรถตรงนี้มีเสียงรถ
ใช่ขวาขวา
นี่นี่พวกชาปเปอร์ข้างบนพวก
ชาปเปอร์อยู่บนเขา
ไปชัปเปอร์ตรงนี้แล้ว
เฮ้ยมันชนกันมันชนกันนี่รถหน้ากูคันหนึ่ง
หัวแตกพี่หัวแตกจะน็อกแล้ว
ตายเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ที่มักหนึ่งกับชัปเปอร์แค่นั้นแหละพี่ผมว่า
ตาย
อุ้ยจากไหน
บ้าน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 
<laughs>
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
มาหนึ่งสมองรอฆ่าหน่อยรอฆ่าบังหนึ่งหน่อยรอฆ่าบังหนึ่งหน่อย
เจ็บเจ็บน้อง
สวยสวยมีตัวนึงมีตัวนึงกำแพงกำแพงบ้านกำแพงบ้าน
เจ็บผมแตกพี่
เว
นี่คืออย่าอารมณ์เรา
เข้าไปบ้านขวาไปชุบอยู่บ้านขวา
บ้านแดงเหรอบ้านสีแดงเหรอบ้านสีแดงเหรอ
บ้านมันเขียวมันเขียวมันเขียวโอเค
เฮ้ยขโมยกูขโมย
เอาแล้ว6-6แล้วกูบอกเลย6-6 6-6แน่นอน เกือบน็อกตัวนึงเกือบน็อกอุ้ย เออ จุกรูจุกรูใจโคตรเสียเปรียบเลยเป็ด วิ่งไปเราน่าจะล่วงสองก่อน
ผมไม่
รอ
ไม่มีอะไรที่มันยาก
รอวงเจ็ดรอวงเจ็ดน้องชาย
โอ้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 
ขโมยชุบแล้วขโมยชุบแล้ว
ผมชิดนะผมชิดผมชิด พี่ผมเล่นห้องน้ำได้ว่ะ
ออกขวาไปคนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมออกขวาไปห้องน้ำให้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเขาสโมกใส่ผมว่ะเฮ้ยไม่ใช่แฟลต
วงต่อไปวงต่อไปเผื่อมาหาเราสบายเลยหล่อมเลย
สายบนกับมอไซค์
ระดับลีกระดับลีกระดับหัวกะทิ
ไปรวมกัน มาสี่ขับมอไซค์ไปรวม
โอเคระดับลีกระดับลีก
แล้วก็หัวกะทิแล้วก็หัวกะทิ
ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
หัวกะทิมะพร้าวด้วย
นี่ใครวะไอ้ซิกแซกปะวะ
เข้ามาดิมาดิมาดิไอ้ตัด เหี้ยมันไม่น็อกได้ไงวะ
โคตรเจ็บ
วงตัดสินแล้วต่อไปเนี่ยไอ้สัตว์
วงเราเว้ยวู้สบายสบายยาว
หินตัวนึงหินนี้ตัวนึงหินนี้ตัวนึง
เฮ้ย
เฮ้ยวงแล้ววงแล้ว
หายแล้ว
เจออ้อมมา ค้ำอยู่ค้ำอยู่พี่ค้ำอยู่อยู่
นอนล็อกอยู่นอนล็อกอยู่ระเบิดตาม
เดินไปชุบไม่ได้วะ
ยากว่ะ
ไม่ตายยังไม่ตาย save save save
ไปมาล็อกกูขาดตัวนี้สายบนมาสี่มา
save
แห้งไอ้สัตว์
ที่ใช้ไม่ได้
ไอ้วงเรานะเนี่ย
วงเราเรารอเขาได้
เอ้ยตายอีกแล้ว
วงเราเราเสียพลทหารพลทหารนั่ง
เมย์ครับหน่อยเมย์
พลทหารหน้าโง่
ครับอยู่เพื่อน
ก็แต่กูเล่นมากูสู
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ใครวะอ๋อ
ทนายพี่ทนายพี่เจ็บเจ็บ
มาแล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยจะแม่ โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ได้อยู่ได้อยู่
บอลชุบคุกกี้ให้
เนี่ยจบวงนี้ฝั่งนู้นเล่นไม่ได้แล้วอยู่
คุกกี้อ่ะล็อกตาย
พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บอยู่มาร์คหนึ่ง
ไอเมย์ระวังระวังซ้ายบน
ตะกิ้งกอด
มีใครค้ำบนหัวได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราวงไหนต้องเราวงไหนต้อง
ต้องมีคนเล่นบ้านว่ะไอ้โฟ
ถ้าเขาหมุนขวามาอย่างนี้พี่มองเห็นปะ
ผมอยู่บ้านไงพี่บอยผมอยู่บ้าน
อ๋อโอเคโอเค
แต่ผมก็จะน็อก
กูรอคุกกี้ให้กูรอคุกกี้ให้
ผมเดี๋ยวเขาหมุนมาตามพี่ผมอะ
กูรอมาสามได้ให้
นานไหมครับพี่น่าจะอีกสักพักอะครับ
เมย์ระวังปาเชฟ
สักพัก
ก็สุนเขียวคนพี่มีปะ
วิ่งเป็นนะใคร
อยู่มีสุนเขียวป่ะอยู่
แป๊บนึงเพื่อน
ไม่มีใครคุยกับไอ้เบย์เลย
เหลือ28 28 27
ไม่มีเขาใช้กระสุนทองกันตรงเนี้ย
ไอ้เบย์ถามตั้งแต่เนินขวาแล้วไม่ใครตอบมันเลย
มืออะไร
ไอ้คุกกี้
3 4 3 4 4
คุกกี้ยังอยู่ที่เดิมคุกกี้
เฮ้ยขวาขวาขวาหมุนขวามา
ดูขวา
หมุนขวามาหมุนขวามา
มันมีตัว MK ดักอยู่มันมีตัว MK ค้ำอยู่
มันหมุนมาก่อนแล้วตัวนึง
เฮ้ย
เอาดิสัตว์เอาดิ
เฮ้ยมอไซค์ชน
มอไซค์ใครวะ
ยิงได้ของยิงได้เพื่อน
ไอ้หมดแล้ววะ
เดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อ
กี่ตัวพี่
ไอ้เหี้ย
มันไม่ทันตั้งตัวน่ะ
กูบอกแล้วจี
มันไม่ทันตั้งตัวน่ะ
โอ้ยเหี้ยเกือบแล้วตับ
แม่อากอยด่าเฉยนี่ถ้ามันขับเข้ามากลางวงตรงนี้นะกูบอกเลย
เกือบแล้ว
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
เราซีโอมาดิพี่มันเกือบล่วงถ้าผมไม่หนีผมตายอ่ะ
ไปเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์กูว่าไปใครวะแย่แต่ด้วย
เฮ้ยผมมึงเห็นดิ
เข้ามาขวา
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว
เขาพยายามจะมาขวา
มันน็อกแล้ว
เฮ้ยเราเล่นเนินต่ำได้นี่พี่ตรงพี่โฟกอะใช่ปะ
ได้ครับได้
พี่ดูขวาให้อยู่ขวามาไม่ได้พี่ดูให้อยู่
แต่รถเราไปได้หรอเนี่ย
เดินเอาเดินเอา
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยพวกมันอ่ะมันมีทำได้อย่างเดียวแล้วมันต้องดันมาอย่างงี้
ใช่
มันต้องวัดแล้วมันจะวัดแล้วจะวัดจริงน็อกแล้ว
ไอ้ดอกมาร์เก็ตก็เล่นได้นะ
ผมนอนรอฉกรอฉกนอนรอฉก
กูอยากได้ดอกว่ะ
ไปเข้าวงนอนรอฉก
พี่ก็
ได้ดอกว่ะเฮีย
ไม่มีคำว่าปานี
เฮ้ยเหมือนออกขวามาแล้วตัวนึงเมื่อกี้เห็นแป๊บ
ผมนอนรอฉก
ซ้ายยังอยู่ตัวนึงกลัวซ้ายได้กูรอมันนิ่งผมไม่โดนไอ้เฮีย
น็อกน็อก
ซ้ายวิ่งไปขวาสวยซ้ายวิ่งไปลงขวา
กูไม่
ได้แล้วได้แล้วได้เปรียบแล้วตัวได้เปรียบแล้วตัวได้เปรียบแล้ว
ต้นไม้มาสามต้นไม้มาสาม
ตัวได้เปรียบแล้ว
กูชอบเลย
ไอ้บอกมันหัวมึงตัวนึง
ขอระเบิดหน่อย
ตัวได้เปรียบแล้วนะตัวได้เปรียบแล้วนะ
อุ้ย
เอามาอีกลูกนึง
มาจากซ้ายไปซ้ายมาจากซ้าย
ต้องยูเห็นนะโบ
กูขอเด็กคืนก่อนกูชอบเอาไปลูกนึง
ที่บอกให้ลูกนึงหน้าซ้ายหน้าขวา
เขาจะหมุนมาทาง
รู้เรื่องรู้เรื่องฟังรู้เรื่องอยู่
เมื่อกี้พี่ได้ไปตัวหนึ่งอะจะหมุนอีกเหรอ
ว่าหมุนไม่ได้หรอกเขาอออยู่ข้างบนตอนนั้นอะตอนเนี้ย
ผมไปรอเดินใกล้
เขาเหลือ3ตัว
ดูให้ผมหน่อยผมไปรอเดินใกล้เลย
ก็หมวกจะแตกหมดกูเฮ้ยอะไรอะ
พี่ดูให้พี่ดูให้
พี่สโมกเองพี่สโมกเอง
กูเห็นหมดเลย
ผมเดินมาเด็ด
ไว้ขวาเจ็บน็อกไปดิน็อกไปดิ
ได้เลยเอาได้ป่ะดิ
ตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยจักกระจักกระ
ไอ้ซีโฟผมปัดจังไว้ตองไอ้น้ำ
กูคือกูจะออกไปยิงมันอะแต่กูได้ยินเสียงติ๊ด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 กูวิ่งก่อนเลยไอ้สัตว์โอ้โห
โคตรมันเลยว่ะ